แยกออกไหมอันไหน SMS จริงหรือปลอม มาลองทายไปพร้อมกันเลย
รูปนี้จริงหรือปลอมครับ
อันนี้ปลอม เขียนว่า cutt จุด ly อันนี้ไม่เคยเห็น อันนี้ปลอม อันนี้ปลอม
ปลอมค่ะ เพราะว่ามันมีให้คลิกลิงก์แล้วก็บอกว่ามีสิทธิ์กู้ยืมเงินสองแสนเลยอะไรเงี้ย
อันแรกปลอม มันเป็นเว็บแปลกๆอ่ะ cutt จุด ly คืออะไรไม่รู้ไม่มันไม่คุ้นไม่กล้ากด แล้วก็สั้นมาก ในการที่จะให้กู้สองแสนมันสั้นขึ้นมันมันแปลกไปหน่อย
อันนี้พี่ว่าปลอมดูผ่านๆแล้วก็กู้สองแสนอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกรู้สึกว่าปลอม
เฉลย อันนี้ SMS ปลอม
เฮ้ยอันนี้ยากว่ะ อันนี้เบอร์เหมือนเบอร์ของ SCB เลยอะศูนย์ สอง เจ็ด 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 อาจจะจริงมั้งแต่ว่ามีให้กดโทรนี่ อันนี้น่าจะจริง อันนี้น่าจะจริง
ต้องการเงินหมุนก้อนใหญ่ กู้ง่ายอนุมัติไวสุดใน สิบ นาที อันนี้ผมว่าจริงอ่ะมีให้กดเลือกว่าจะขอข้อมูลเพิ่มเติมหรือยกเลิก SMS ได้แล้วเป็นการโทรไปใช่ไหมเบอร์ก็เป็นเบอร์สวยอย่างนี้น่าจะเป็นเบอร์เบอร์จริง
อาจจะจริง เพราะว่าไม่ได้เป็นกดลิงก์แล้วก็มีเบอร์ เพราะว่าเราก็ติดต่อไปทางเบอร์นี้
อาจจะจริง เพราะว่าวิธีการเขียนมันค่อนข้างดูน่าเชื่อถืออยู่ แล้วก็มันมีเบอร์ที่เหมือนเป็นเบอร์ที่มันเป็นเบอร์ของ company
เฉลย อันนี้ SMS จริง
อันนี้จริงหรือปลอมครับ
คุณได้รับสิทธิ์สินเชื่อกองทุนประชารัฐห้าหมื่นบาทคลิก อันนี้ปลอม city me slash อะไรก็ไม่รู้ มีเครื่องหมายตกใจอีก อันนี้ปลอมแน่นอน
ปลอมแน่นอน ห้าหมื่น บอคลิก อันนี้น่าจะเป็น format ของมิจฉาชีพที่ไม่รอบคอบ
อันนี้ปลอมแน่นอนห้าหมื่นบอมันมันเห็นถึงความช่วยในการเขียนมา
คิดว่าปลอมค่ะ สินเชื่อกองทุนประชารัฐไม่เคยได้ยินชื่อเลย แล้วแถมแถมจำนวนเงินก็ค่อนข้างเยอะด้วยต้องห้าหมื่น
เฉลย อันนี้ SMS ปลอม
อันนี้คิดว่าปลอมค่ะ เพราะว่าคำว่าเติมมันไม่มีสระเอ รู้สึกว่ามันพิมพ์ผิดมันมันน่าจะแบบไม่ใช่ account ที่ถูกต้องที่ส่งมา
คิดว่าปลอมเพราะว่าพิมพ์ผิดค่ะ เติมครั้งแรกเป็นติมครั้งแรกก็เลยคิดว่าปลอมไม่ไม่มี proof คอย proof ข้อความนี้
กดเข้า asvip ดอท ซี ซี ยู อาร์ แอล แปลกมาก แล้วก็ติมครั้งแรกนี่น่าจะก๊อปไม่ครบมา
ปลอมนะ คิดว่าปลอมเหมือนกันเพราะว่าเขียนผิด
เฉลย อันนี้ SMS ปลอม
อันนี้จริง อันนี้จริงแน่นอนครับ ฟอร์มฟอร์มมาแบบว่าอธิบายว่ามันคือสมัครยังไง แต่ไม่ได้ให้กดลิงก์สมัคร แต่เป็นการบอกช่องทางการสมัคร สามารถโทรไปขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ หรือว่าโทรไปยกเลิก เอ็ม เอ นี้ได้หากกวนใจของท่าน
อันนี้คิดว่าจริง เพราะว่าเหมือนเดิมมันไม่ได้กดลิงก์อ่ะแล้วมันก็เป็นเบอร์ อันนี้น่าจะเป็นเบอร์ของธนาคารเขาหรือเปล่า ก็เลยคิดว่าจริง
อันนี้คิดว่าจริงค่ะ เพราะว่ามันคล้ายๆกับข้อของการกู้กู้เงินของ SCB และอันเนี้ยรู้สึกว่าเงื่อนไขมันชัด แล้วก็แล้วก็ครบก็คิดว่าน่าจะจริงค่ะ
เฉลย อันนี้ SMS จริง วันนี้มีวิธีสังเกต SMS ปลอมจากมิจฉาชีพง่ายๆ มาฝากกันครับ ข้อ หนึ่ง SMS ปลอมมักใช้ภาษาที่แปลก ไม่เป็นทางการและสะกดผิด ข้อ สอง มักมีข้อความกระตุ้นให้กดคลิกเช่นอ้างว่าทำผิดกฎหมาย ข้อ สาม มักมีข้อเสนอจูงใจให้คลิก เช่น เงินกู้วงเงินสูง รางวัล คูปองต่างๆ ถึงแม้ธนาคารต่างๆ จะประกาศยกเลิกการส่ง SMS แบบแนบลิงก์แล้วนะครับ เพื่อเป็นจุดสังเกตให้ลูกค้าในการแยกของปลอมออกจากของจริง แต่ก็ยังมีหลายหน่วยงานที่ยังมีการส่ง SMS แบบแนบลิงก์มาให้อยู่ ทำให้การแยกของจริงและของปลอมยังคงต้องใช้สติ และการตรวจสอบให้แน่ใจก่อนจะทำรายการต่างๆ ถ้าไม่แน่ใจว่าอันไหนของจริงหรือของปลอมเนี่ย ก็ควรโทรไปสอบถามกับเบอร์ Contact Center ขององค์กรนั้นๆโดยตรง และเมื่อพบการหลอกลวงหรือความผิดปกติให้แจ้งไปยังหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างทันที